สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับน้ำหอมอีกแล้วนะคะวันนี้มาหอน้ำหอมมาขายพุทรามักท่านกับ แม่สองคนค่ะวันนี้คุณยายกับนาเล็กไม่มา เขาหลีมีโมนะคะเพิ่นขายข้าวโพดปิ้งข้างๆ อันนี้ค่ะเอาหมูหอมนอนกินมามามรออยู่บนรถ นี่มันกำลังเฮ็ดบุญค่ะบุญแจกเขาอยู่ใกล้ๆนี่เสียงดังจังเลย นี่มาขายสองคนคุณยายกับนาเล็กไม่ได้มาค่ะ หมู อันนี้หมูเป็นแม่ค้ากับคุณแม่สองคนค่ะพี่ทิพย์ไปโรงเรียน เดี๋ยวบ่าย 3ก็ไปรับพี่ทิพย์ แมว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  แมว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  งดเงียดคนกวนเงี้ยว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  เงี้ยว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  นม แป้งเหรอ ทำอะไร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  นี่ค่ะมื้อนี้มาท่านมาหลาย คุณยายเสียวมาให้อีกมื้ออื่น นี่มีเพื่อนอีกแล้วค่ะเพื่อนขายบักโม่มาแล้ว น้ำหอมอยู่รถ หนึ่งสองตกขึ้นนะตกขึ้นนะ เอากระเทือบสิ <laughs> เย็นไหมลูก เอาตกเติมตกเติม ตกเด้อ หอมมานอนค่ะหอม จนละง่ายไปรับพี่น้ำพี่พุทธศิลาเปิ้น ตกมันสิตกลูก เอาตกตกตกซะนะ หอมไปกับป้าอันแล้วไปน้ำเปิ้นเซ้ยร้อนศพไหลมันอยู่ <laughs> เย็นไหมคะ <laughs> อิ่ม แม่ค้าน้อยขี้ดื้อค่ะบ่นอน หมูบ่นอนเลย เงียบเงียบ <laughs> เดี๋ยวก็ไปรับพี่ที่ไม่นอน หมูหอมง่วงบ่นอน นั่งหลับแล้ว กินมาม่าลูก สวัสดีค่ะ นี่พบกับหมูหอมอีกแล้วนะคะวันนี้หมูหอมก็มาเป็นแม่ค้าน้อย ขายหมักกระทันค่ะพุทราหวาน มากับแม่สองคนค่ะวันนี้มากับน้ำหอมกับแม่มาสองคน วันคุณยายพักค่ะส่วนคุณยายบ่ได้มา แม่แสบกับน้ำหอมมาขายพุทราค่ะพี่ทิพย์ไปโรงเรียนแล้วก็มา <laughs> เอาเดี๋ยวเรียนดินทรายขี้ดื้อดูคุณป้าอันขายข้าวโพดปิ้งค่ะเพิ่นขายดีข้าวโพดมันแซ่บๆอันนี้มาขั้นเรือหน่อยๆนะคะเดี๋ยวมื้อแรกก็กลับกาฬสินธุ์ ลมเย็นค่ะอยู่ห่มไม้พอดีหมูหอมมีหมองเล่น ให้มื้อเช้าไปส่งพี่น้ำทิพย์ไปโรงเรียนมาแล้วจึงได้มาตั้ง ร้านขายท่าน รองเท้าก็ไม่ใส่ ร้อนนะเห็นไหมหนูดื้อหนูหอบดินทรายใส่เสื้อเลยเหรอเห็นไหม ไม่เล่นลงไม่เล่น ไปดีค่ะก่อนอาทุจ้าสาธุยังไง จ้าหมู อะไรนะลูก
กัดหนู
ไม่ <laughs> ค่ะหมูหอมขี้ดื้อ รองเท้าไปใส่เล่นดินโน่น เนาะวิ่งวิ่งอุ้ยอุ้ยตายจุ๊เอาร้อนร้อนร้อน อายุหวานทำไม หัวกระยุง
ขึ้น
ขึ้นที่ไหนล่ะลูก มันร้อนมันร้อนไปนั่งเสือดีกว่าลูกไป ขึ้นมานอนกินมาม่าอยู่บนรถแล้ว
นะ
ค่ะ มันจะอ้วกเนาะ
กิน
ไม่แก้วอย่ากิน <laughs> ห้อยเล็บตืดปาก กินไหมคะ
ดำ
ยำ
ดำดำดำ
ยำยำ
ดำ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  ดำดำ
ยำยำแกะไหมคะ
แกะแกะ
แกะค่ะ
แกะแกะ
เข้าใจไหมคะ
แกะ
โอเคไหม แกะก็ได้ <laughs> มีการถอนหายใจ ไม่นานแกะโอโล แกะไหม หมูหอมไปทุกคนทุกคนเลย โอ้ขี้ดื้อค่ะ ดูคุณยาย พูด ว่ายานไปเฮ้ย
คนลูกคนไงบ่อึดผู้เอา
หืม เล็บถึก
น่าไปถือหยังอ่ะ
เล็บตัวเองค่ะแม่ตัดให้แล้ว หมู่บ้านยุ่งยังยุ่งยังบ่นอนหมดมือกลับไปกระลังหมดตัวนี้
อุ้ยหมดกัดบ่เนี่ย
จู้ ยี่หวาน เฮ้ย นี่ท่านหมดแล้วค่ะเก็บ
ผู้ใดย้ายบ่